ทัพช้างศึกทีมชาติไทยทุ่มหมดหน้าตักเพื่อสยบเวียดนามคาบ้านคว้าเหรียญทองซีเกมกลับไทยถ้าทำได้รับไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านแน่ด้านปาร์คฮังซอและแข้งเหงียนกดดันแถมใจสั่นสุดๆขณะที่อาเซียนจับตาเกมนี้คนดูหลายสิบล้านแน่นอนสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับทีมชาติเวียดนามในศึกฟุตบอลซีเกมนัดชิงชนะเลิศมีหลากหลายเรื่องราวต้องมาพูดถึงกันหน่อยนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้านะครับไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าในคลิปนี้นะครับมาจัดหนักจัดเต็มความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยก่อนจะลงสนามในศึกฟุตบอลซีเกมรอบชิงชนะเลิศที่จะต้องพบกับเจ้าภาพอย่างทีมชาติเวียดนามนะครับซึ่งจะแข่งขันในวันนี้นะครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง ห้า อย่าลืมติดตามและให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยผมบอกเลยนะครับทีมชาติไทยเจอเวียดนามในรอบชิงของซีเกมหนนี้เนี่ยความมันจะทะลุ ห้า ดาวแน่นอนดุเด็ดเผ็ดมันและเป็นคู่ที่แฟนบอลชาวอาเซียนแฟนบอลไทยแฟนบอลเวียดนามและทุกชาติในอาเซียนต่างให้ความสนใจและอยากจะดูในเกมนี้นะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะและคว้าเหรียญทองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเกมนี้เนี่ยแฟนบอลให้ความสนใจและก็เป็นเกมที่กดดันสำหรับทั้งสองทีมนะครับแต่ผมคาดว่าเวียดนามที่เป็นเจ้าภาพน่าจะกดดันมากกว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับอย่างที่บทสัมภาษณ์ก่อนเกมของทั้งมาโน่และก็ปาร์คฮังซอเนี่ยที่ปาร์คบอกว่าก็ชื่นชมว่าทีมชาติไทยแข็งแกร่งทั้งเรื่องของเกมรุกและเกมรับขณะที่มาโน่โพกิ้งบอกว่าเวียดนามก็เป็นทีมเต็งแชมป์เพราะเวียดนามซ้อมมาหนึ่งร้อยวันก่อนจะแข่งซีเกมขณะที่ทีมชาติไทยซ้อมไม่กี่วันก่อนจะแข่งซีเกมเรียกได้ว่าการเตรียมความพร้อมก็ต่างกันแต่ทีมชาติไทยก็มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะเวียดนามและคว้าเหรียญทองได้นะครับเรียกได้ว่าจิตวิทยาก่อนเกมเนี่ยใส่กันแบบมันสุดๆนะครับขณะที่ความพร้อมของทีมชาติไทยของเราก็ถือว่าพร้อมในทุกตำแหน่งเกมนี้จะไม่มีแค่วิลเลียมไวเดเชอร์คนเดียวที่ติดโทษแบนและก็เจ็บแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเนี่ยพร้อมจะลงสนามมาโน่โพกิ้งยืนยันก่อนเกมนะครับนักเตะทีมชาติไทยทุกคนความมั่นใจเกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทุกคนกระหายที่อยากจะลงสนามไปช่วยทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกมกลับประเทศไทยให้ได้นะครับถ้าเกิดทีมชาติไทยเกมนี้เนี่ยมีรายงานออกมานะครับถ้าเกิดคว้าเหรียญทองได้เนี่ยบอกเลยนะครับรับไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาทแน่นอนคือมาดามแป้งเนี่ยประกาศอัดฉีดไปแล้วนะครับ ห้า ล้านบาทนอกจากนี้นะครับยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยอัดฉีดอีกหนึ่งล้านรวมไปถึงจากทางภาครัฐเนี่ยก็โอ้โหอีกเยอะนะครับอีกเป็นสิบล้านเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห แน่นอนครับ สิบห้า ล้านมีให้นักเตะและก็ทีมงานชุดนี้ไปแบ่งกันถ้าเกิดคว้าเหรียญทองซีเกมนะครับ ก็เรียกว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กับนักเตะก่อนที่จะลงสนามนะครับ ขณะที่เรื่องของสถิติในเกมที่เวลาทีมชาติไทยเจอกับเวียดนามในการแข่งขันฟุตบอลซีเกมกันหน่อย ต้องบอกว่าฟุตบอลไทยกับเวียดนามเจอกันมาแล้วเนี่ย สิบเก้า เกมด้วยกันในซีเกมในรอบ หกสิบสาม ปีนะครับคุณผู้ชมเจอกันมาอย่างยาวนาน ปีล่าสุดคือซีเกมครั้งที่ สามสิบ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเจอกันรอบแรกนะครับ ไทยเนี่ยเสมอเวียดนามไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อสอง นะครับ ขณะที่ย้อนกลับไปในซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ปี สองพันสิบเจ็ด ที่มาเลเซียเนี่ยปีนั้นเนี่ย ไทยชนะเวียดนาม สามต่อศูนย์ และไทยก็คว้าเหรียญทองนะครับ ปี สองพันสิบห้า เนี่ยไทยก็ชนะเวียดนาม สามต่อหนึ่ง ก็คว้าเหรียญทองนะครับ เรียกได้ว่าสถิติไทยเจอเวียดนามในซีเกม สาม เกมหลังสุดเนี่ยไทยดูดีกว่ามากๆนะครับ และโดยรวมแล้วเนี่ยเจอกันทั้งหมด สิบเก้า นัด ไทยชนะ สิบ นัด เสมอ หก นัด เวียดนามชนะ สาม นัดนะครับ ไทยยิงได้ สามสิบสอง ประตู เวียดนามยิงได้ ยี่สิบสอง ประตูด้วยกัน และไทยเจอกับเวียดนามในนัดชิงของฟุตบอลซีเกม ห้า ครั้งเนี่ยไทยคว้าเหรียญทองได้ สี่ ครั้ง คือปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่บรูไน ปี สองพันสาม ที่เวียดนาม ถ้าใครจำได้ พี่โอ๊ตณัฐพรพันฤทธิ์เป็นคนทำประตูชัย ทำเอาแฟนบอลเวียดนามเงียบไปทั้งประเทศเลยนะครับ ประตูชัยได้ช่วงเวลาที่เป็นโกลเด้นโกล แล้วก็ปี สองพันห้า ที่ฟิลิปปินส์ไทยก็สามารถชนะได้ ส่วนเวียดนามเนี่ยชนะไทยครั้งหนึ่งนะครับ คือปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ครั้งนั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นซีเกมครั้งแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดไทยเนี่ยแพ้เวียดนามครั้งล่าสุดคุณผู้ชม โอ้โห คือย้อนไปไกลมากครับในซีเกม ส่วนใหญ่ไทยเนี่ยจะผูกปีชนะ แพ้ครั้งล่าสุดคือปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับ นานมากอ่ะ ผมยังไม่เกิดเลยครับ ตอนนั้นแพ้ไปค่อนข้างขาดนะ แต่มันก็นานมาแล้วมันผ่านมาหลายปี เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไทยไม่แพ้เวียดนามมานานมากในซีเกมนะครับ ถือว่าเราค่อนข้างที่จะเป็นต่อเวียดนามพอสมควรนะครับ ขณะที่เรื่องของรูปเกมการเล่นในเกมนี้น่าสนใจนะครับ ไปพูดถึง สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้กันหน่อย บอกเลยนะครับ สนุกสุดๆ สำหรับการจัดทัพของมาโน่โพกิ้ง ผมว่าผู้เล่นเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะนะครับ น่าจะเน้นนักเตะในนัดที่ชนะอินโดนีเซียนะครับ ก็จะมีพี่ตองกวินเป็นผู้รักษาประตูนะครับ แนวรับแบ็คขวาเป็นนาคิน แบ็คซ้ายเป็นอิรฟานดอเลาะ คู่เซนเตอร์เป็นโจนาธานเข็มดีกับชนภัทรบัวพันธ์นะครับ ขณะที่ทางฝั่งของแดนกลางวีรเทพป้อมพันธ์จับคู่กับชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัช แนวรุกสามคนนะครับ เอกนิษฐ์ปีกซ้ายปีกขวาเบนเดวิด แล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นวรชิตหน้าเป้าเกมนี้ผมเชื่อว่ามาโน่โพกิ้งน่าจะยังใช้งานกรวิทยาสาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปบทกับนักเตะเวียดนามก่อนก็เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดที่ดีที่สุดของทีมชาติไทยในซีเกมหนนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็สมบูรณ์แบบทุกตำแหน่งนะกองหลังก็ถือว่าเล่นได้อย่างนิ่งขึ้นในเกมล่าสุดแดนกลางไม่ต้องพูดถึงขนาดปาร์คฮังซอยังชมว่าทีมชาติไทยมีแดนกลางที่ดีที่สุดในฟุตบอลซีเกมหนนี้นะครับก็ถือว่าทีมชาติไทยพร้อมขณะที่ทีมชาติเวียดนามภายใต้การคุมทัพของปาร์คฮังซอเนี่ยวันนี้พวกเขาก็จะมาจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ นักเตะดังๆก็โดดุงฮุงที่เป็นกัปตันทีมคนนี้ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับเพราะเขาเนี่ยเล่นในทั้งกองกลางและเติมขึ้นไปช่วยเกมรุกอยู่บ่อยครั้งขณะที่อีกหนึ่งคนที่ตอนนี้แฟนบอลเวียดนามต่างชาบูและก็ชูฮกและพร้อมตั้งฉายาว่านี่คือโรนัลโดแห่งอาเซียนเขาคนนั้นก็คือเหงียนเทียนลินหรือว่าเทียนนาโดนะครับกองหน้าหมายเลขเก้าโควต้าอายุเกินของทีมชาติเวียดนามโอ้พอหม่งประตูชัยนัดชนะมาเลเซียได้เนี่ย โอ้ฉายาของเหงียนเทียนลินเนี่ยไปเพียบเลยนะครับเพราะฉะนั้นสนุกแน่นอนเหงียนเทียนลินปะทะกับโจนาธานเข็มดีมันแน่ๆนะครับถามว่าเกมนี้ทีมชาติไทยแน่นอนนะครับสมาธิต้องมาเป็นอันดับแรกเพราะต้องยอมรับนะครับบรรยากาศที่มีดินสเตเดียมเนี่ยแฟนบอลเข้ามาเต็มแน่นอนนะครับเข้ามารอเชียร์มารอแช่งกันเยอะนะครับแฟนบอลไทยเราก็เข้าไปน้อยด้วยเพราะเจ้าภาพอย่างเวียดนามเขากักไว้เต็มที่เลยนะครับให้แต่แฟนบอลเวียดนามเข้าแต่ก็มีแฟนบอลไทยจำนวนหนึ่งเข้าไปให้กำลังใจนักเตะหวังว่าเสียงเชียร์ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นกำลังใจชั้นดีให้กับนักฟุตบอลไทยและแน่นอนครับนักฟุตบอลไทยก็มีกำลังใจที่ดีจากคนทั้งประเทศนะครับก็ถือว่าสนุกแน่นอนส่วนเรื่องของรูปเกมการแข่งขันนะครับ ผมมองว่าเกมนี้เวียดนามเนี่ยเขาก็จะมาตั้งรับแล้วก็ทีมชาติไทยก็จะได้ control เกมบุกใส่นะครับคือทีมชาติไทยถ้าจะเจาะเวียดนามได้เนี่ยผมมองว่าจะมีจิ๊กซอว์อยู่ก็คือเบนเดวิดกับเอกนิษฐ์ปัญญาในการใช้ความสามารถเฉพาะตัวทำลายแนวรับของเวียดนามผมว่าด้วยคุณภาพของสองคนเนี่ยจะทำได้แล้วก็จะมีวิรเทพป้อมพันธ์บอลแนวลึกบอลตัดหลังลายแล้วก็ทีเด็ดจังหวะยิงไกลที่จะใช้ กับเวียดนามผมว่าวีรเทพจะเป็นอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญรวมถึงทุกคนนะครับเป็นจิ๊กซอว์คนสำคัญหมดทั้งมาโน่มาดามแป้งผมว่าถ้าเกิดทีมชาติไทยเราเล่นได้ตามที่คุณภาพวางเอาไว้ได้ตามเทคนิคของมาโน่ผมเชื่อว่าน่าจะเอาชนะเวียดนามได้เพราะต้องยอมรับนะครับการที่เวียดนามเนี่ยถึงแม้ว่าพวกเขาจะเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองแต่ถ้าคุณดูสีหน้าแววตาของนักเตะเวียดนาม เขาค่อนข้างกดดันนะครับทั้งตัวปาร์คฮังซอตัวนักเตะหลายๆคนเนี่ยและอย่างที่สื่อเมืองนอกออกมาเปิดเผยนะครับว่าประสบการณ์นักเตะเวียดนามชุดนี้กับการรับมือกับความกดดันต่างๆโดยเฉพาะเวลาเวียดนามเจอไทยเนี่ยมักจะมีประสิทธิภาพที่ลดลงไป มันก็ทำให้นักเตะเวียดนามเนี่ยอาจจะเล่นไม่เป็นตัวเองก็เป็นไปได้นะครับแฟนบอลอาจจะ support กันเยอะก็จริงแต่อาจจะมองอีกด้านอาจจะเป็นความกดดันที่ทำให้นักเตะเวียดนามเล่นไม่ออกก็รอดูกันแต่ทีมชาติไทยห้ามประมาทนะครับคือห้ามเสียง่ายๆห้ามเสียประตูเร็วถ้าเสียประตูเร็วเนี่ยผมบอกเลยนะครับเจอนอนทั้งเกมเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะไทยต้องมีสมาธิที่ดีที่สุดในช่วงต้นเกมต้อง ถ้าเกิดสมมุติว่า ยิงเอาชนะได้ในช่วงเวลาปกติก็ทำเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยื้อไปเรื่อยๆเนี่ยจะเข้าทางเวียดนามเพราะถ้าเกิดไปดวลจุดโทษเนี่ยผมว่าเวียดนามเขาซ้อมมาเยอะและอีกอย่างการโดนจุดโทษที่สนามเวียดนามเนี่ยบรรยากาศมันกดดันเพราะฉะนั้นผมมองว่ามาโน่โพกิ้งและนักเตะทีมชาติไทยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจ็อบต้องทำยังไงต้องปิดเกมให้ได้ใน เก้าสิบ นาทีเพื่อคว้าเหรียญทองซีเกมกลับบ้านนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า ก็น่าจะจบได้ใน เก้าสิบ นาทียังไงซะเราเป็นแฟนบอลชาวไทยเราก็เชื่อมั่นอยู่แล้วนะครับว่าทีมชาติไทยจะต้องชนะเพราะฉะนั้นมาส่งกำลังใจเชียร์ให้กับทัพช้างศึกกันเยอะๆนะครับขณะที่เกมคู่นี้เนี่ยรายงานสดมาจากพี่ออฟออฟผู้สื่อข่าวสยามสปอร์ตที่ไปเกาะติดที่เวียดนามนะครับเขาออกมายืนยันว่าเกมคู่นี้เนี่ย ถ่ายทอดสดไปทั่วทั้งอาเซียนและคาดกันว่าจะมีแฟนบอลเป็นสิบล้านคนมาดูเกมนี้และคาดว่าที่สนามมีดินสเตเดียมในวันนั้นจะมีผู้คนเดินทางมาเป็นแสนทั้งดูหน้าสนามและเข้าไปดูในสนามนะครับถือว่าจะเป็นบรรยากาศที่คึกคักสุดๆและน่าจะเป็นเกมที่ดุเด็ดเผ็ดมันก็หวังว่านักเตะทีมชาติไทยทุกคนจะทำอย่างเต็มที่ทำอย่างสุดความสามารถและพาเหรียญทองกลับเมืองไทยนะครับแต่ก็ไม่อยากให้นักเตะกดดันจนเกินไปเล่นให้เป็นธรรมชาติของตัวเองผมเชื่อคุณภาพนักเตะไทยสามารถเอาชนะเวียดนามได้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ส่งกำลังใจให้กับนักฟุตบอลไทยกันเยอะๆหวังว่าหลังจบเกมนี้เราจะมีความสุขไปด้วยกันนะครับติดตามกันนะย้ำอีกครั้งนะครับคู่นี้เตะวันนี้ครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงถ่ายทอดสดผ่านทางช่องห้านะครับติดตามกันได้ดีให้กำลังใจกันนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาร่วมส่งกำลังใจเชียร์ให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยในการล่าเหรียญทองซีเกมกันได้ในคลิปนี้นะครับแล้วก็คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ